ไม่ใช่สังหม่นนะเป็นฟ้าหม่นฟ้าหม่นมรกตนะครับมาจากเมล็ดพันธุ์คัดคัดของคัดคัดแล้วคัดอีกนะครับ อ่าไม่ค่อยหนาเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ใช่บาง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา มาอยู่ที่กอฟ้าหม่นมรกตครับ ตอนนี้อยู่ที่แปลงของนครนายก นะครับแปลงนครนายกนี่นะครับก็มีฟ้าหม่นมรกตอยู่สามกอ นะครับตอนนี้ วันนี้วันที่ สี่พฤษภาคม นะครับลองมาดูหน่อดิครับนี่ อันนี้เราก็จะแต่งออกแม่นะครับนี่ แดงแป๋เลย แดงแป๋เลยครับ แม่เขานะครับเป็นเง่าอันนี้มาจากเง่าของทางสวนคุณเก๋นะครับแล้วก็เราได้ลูกมานี่ครับนี่วันนี้ออกหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า หกสิหนึ่งสองสามสี่ห้าไปไหนอีกหน่อหนึ่ง หกหน่อ นะอันนี้ก็เอานี่มาถมมัน นะครับแล้วเราก็มาตอนอันนี้ก็ตอนแบบธรรมดานะครับไม่ต้องตอนกิ่ง ไม่ต้องตอนกิ่งเบิ้ล นี่ตัดแล้วนะครับ นี่ ไม่ต้องตอนกิ่งเบิ้ลความหนาก็ตัวนี้ยังไม่ถึงขนาดหนามากผมดูมาลองสามตัวละตัวนี้ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ อ้าว อันนี้มาจากเมล็ดนะครับเมล็ดละพันคัด ลองไปลุ้นที่ว่าหน่ออ่อนๆแบบนี้จะตายไหมแต่เราดูรากมันแดงแล้วไงก็น่าจะไม่ตายนะฟ้าหม่นมรกต ครับ เป็นพันคัดจากสวนคุณเก๋นะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ห้าร้อยบาทนะครับ กิ่งตอนนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกันเพราะว่ามันสวยแล้วนะ เราเลี้ยงอยู่ห้าร้อยบาทไม่เยอะครับผมมีแบ่งขายบ้างแล้วนะไม่เยอะหรอกครับเพราะว่ามีแค่ไม่กี่กอเอง กำลังเร่งจำนวนครับตอนนี้กำลังจะมาดูใส่ปุ๋ย ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะ อ่าอันนี้ฟ้าหม่นมรกต ลำไม่ใหญ่มากครับแต่ชอบใจคือลำเรียบเรียบลื่นนะครับ สวยลำสวยครับ อ่า แต่ไม่ใหญ่แบบสังหม่นนะ แล้วดูนี่นี่ทรงนี่มาดูมาดูมาดูเขาจะแชร์กันก็คือว่ามันเป็นลายกระหนกที่หน่อเห็นไหมครับนี่ ลายกระหนกลองเข้าไปดูดิครับปลายอ่ะปลายอ่ะ เข้าไปดูที่ปลายฝั่งโน้นทีคะ จะเป็นลายเลย แล้วนี่มาดูนี่ก็ได้นี่นี่ เราจะ ทำการตัด นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะทำแม่พันธุ์แล้วครับนี่ นี่นะครับ ไม่ใช่สังหม่นนะเป็นฟ้าหม่นฟ้าหม่นมรกตนะครับฟ้าหม่นมรกตนะครับมาจากเมล็ดพันธุ์คัด คัดของคัดคัดแล้วคัดอีกนะครับ อ่าไม่ค่อยหนาเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ใช่บาง นะครับ ถือว่าเรื่องความหนานี่ยังยังไม่ถึงขนาดว่าได้คะแนนเต็มสิบ นะแต่ว่าได้คะแนนสักเจ็ดแปดอะไรประมาณนั้นนะ ใครเป็นคนให้คะแนนลุงกลมให้เอง <laughs> นะครับมาตรฐานเชื่อถือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราก็เราก็ว่าไปของเราแบบนี้แหละ ว่าของเราไปเรื่อยอันนี้คือฟ้าหม่นมรกตกอนี้คือกอที่สวยที่สุดนะครับมีเจออยู่สามกอเองครับ เอาเรามาดูกอต่อไปก็ได้มา กอนี้ยัง อ้าวอันนี้ก็แม่เราจะแต่งแม่ออกแล้วนะครับ แต่งแม่ออกเลยนี่นะครับเป็นง่าวเหรอแต่งเลย นี่ แดงแป๋เลยครับ อ่าฟ้าหม่นมรกต อันนี้ก็ อีกกอหนึ่ง นะครับก็เร่งที่จะทำจำนวนมันอยู่นะครับใครจะแบ่งบ้างก็มีไม่เยอะนะครับกดเอาต้นหนึ่งอะไรพอได้ ถ้าเอาเยอะๆไม่มีนะครับเพราะว่ากำลังเร่งจำนวนกันอยู่ นะครับมีท่านหนึ่งเอาเง่าไปตอนนี้เราไม่ขายแล้วครับเง่าเพราะว่าเราจะเร่งจำนวนอยู่ครับ นี่คือฟ้าหม่นมรกต อ้าวลุงกลมให้รู้จักครับตอนนี้อยู่ตำแหน่งของสวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมเอ้ยไม่ใช่อันนี้อยู่นครนายกครับ อันนี้ยังไม่ค่อยมีหน่อเพราะไม่ได้กอโน้นเราบำรุงอย่างดีเลยได้หน่อถึงหกเจ็ดหน่อเดี๋ยวจะมาเร่งจำนวนนี้ได้หน่อเดียวเอง นะครับเดี๋ยวเรามาเร่งนะครับเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ โอเคลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับฟ้าหม่นมรกตครับ